เอานะครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับชาวไทยที่น่ารักทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมซ่อนหายครั้งหนึ่งนะครับนะก็ห่างหายไปนานนานเลยนะตอนนี้เราเป็นอ่า <laughs> เราเป็นรถ รถคันอย่างใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนะก็สำหรับตอนนี้นะครับมีด่านใหม่ขึ้นมานะฮะกับด่านฟาร์มนะครับเมื่อกี้ใครเป็นวัววะ <laughs> ใครเป็นวัวเมื่อกี้มันเปลี่ยนไปทำไมเนี่ยด่านนี้นะครับเป็นด่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะฮะอัปเดตเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วรถบ้านไหนเนี่ยไปอยู่บนต้นไม้วะเนี่ย <laughs> มันใช่เหรอเฮ้ยลบเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนอ่า อ่าเราจะเป็นอ่าบ่อน้ำ บ่อน้ำวัว อ่ะโอเคก็สำหรับเจ้าด่านใหม่นี้นะครับก็มีทั้งหมดสามด่านนะฮะมีด่านเครื่องบินนะครับมีด่านฟาร์มแล้วก็มีด่านทะเลนะฮะซึ่งโอ้โห กว้างมากๆเลยมีไก่ด้วยปัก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 น่ากำลังกินอยู่นะปัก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 กินอย่างอร่อยอร่อยเอ้ยมีหมูด้วย นะครับเรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาที่แบบแจ่มนะแจ่มมาก นะครับเราจะดูว่า เบ่งขี้ไม่ออกนะครับชื่อใหม่ของเรา <laughs> จะสามารถอยู่รอดจนถึงฝั่งฝันหรือไม่ อายา อย่าเพิ่งนั่นนายจ้า อ่าแล้ววัวเด้งมาได้ไงเนี่ย จู่ๆวัวเด้งมาเฉยนะเอื้อ มันใช่ไหมเนี่ยตอนนี้เรายังรอดอยู่นะครับคนอื่นดูซิว่าคนอื่นเป็นอะไรกันบ้าง นี่คืออะไรนี่ เด็กดอกสองพันสิบเจ็ด <laughs> เป็นสั่งข้าวโพด อยู่กับหมูนะฮะ ใครจะไปเห็นว่าได้ด่านไม่กว้างมากนะครับ ไอ้หน้าหมอย <laughs> มีคนชื่อไอ้หน้าหมอยได้ตายตาย โอ้โหเด็กไทยหัวใจตั้งชื่อล้ำโลกมาก นะแต่ละคนอื้อห้องส้วมแตกไปนะครับ นะ อย่า อย่านะ อย่านะ แอ ตีตีว่าเอาตีตายเลย <laughs> มีคนตีตายเลยนะ เฮ้ยยังมียังมีเหลืออีกกี่คนเนี่ยตอนนี้ แม่โอ้โหมีรถหลายคันมากเลยนะ มีทั้งรถโอ้รถพวกนี้แม่งก็เดี่ยงกันได้นะเว้ยไอเราคิดว่าเป็นรถที่มันต้องพังนะครับที่ไหนได้ อ่าตีไม่พังอือตาย <laughs> มึงไม่กล้าตีกันใหญ่เลยรถมันไปอยู่เลยสองคันสองสามคันตัวนี้วะเนี่ย อีหมอนี่เป็นไรอ่ะ ฮะ อีหมอนี่เป็นไรครับอย่าบอกนะว่าเสา อย่าบอกนะว่าเสาอันใหญ่นี้ โอ้ my god ไม่กล้าตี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  คิดหนักอืม เอาไงดีวะ โอ้ด่านมันกว้างมากนะใครจะไปจำได้หมดวะเนี่ย ให้ตายเหอะ ไม่อย่างยากเลย โอ้โห อีนี่ติดอีนี่ติดไม่รู้เรื่องว่าเดินเดินอยู่นี่ รถมันนะเนี่ย แหมเขาหันหัวเข้าเอาหันหัวออกหมด ไอ้บ้า แล้วนี่อะไรเนี่ย แล้วนี่มึงคุยอะไรกันเนี่ย มันใช่เรื่องในเกมซ่อนหาไหมที่จะมาคุยอย่างเงี้ยโอ้โหตาย มึ <laughs> งจะทะลึ่งกันไปถึงไหนไอ้เหี้ยแม่งมียืมด้วย มียืมด้วยเหรอ ว่าตาย ปวดหัว <laughs> ปวดหัวเลยเอาอีรถสองคันนี้ระเบิดไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ น่าตายไปแล้ว โอ้โห ไม่คิดว่ารางน้ำอย่างนี้จะรอดมาถึงวันนี้ได้อ่า สุดยอด โอเค ด่านที่สองนะครับจะเป็นด่านของโรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคนเออเป็นโต๊ะว่ะ ใจผมอยากได้เป็นกระดานแบบเมื่อกี้มากเลยเดี๋ยวลองเสี่ยงดวงเปลี่ยนชึบ เป็นกล่องว่ะ เอ่อ กล่อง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 ก็ต้องกล่องกล่อง เฮ้กล่อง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 ไปอยู่ไหนดีวะ กล่องไปอยู่ไหนดีวะ เออเดี๋ยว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  เออเราจะใช้เทคนิคในการเอาตัวรอดชั้นสูง เอ่อกล่องใช่ไหมครับอืม เอ่อ เอ่อกล่องอ่ะ ขอเป็น ขอเป็นกล่องในหัวใจเธอ ป๊าบตรงนี้ เนียนไม่เนียนอ้าว มา อีเก้าอี้ <laughs> เก้าอี้มีอยู่ตรงนี้มึงบ้าปะเนี่ย Slot is something อย่านะ อย่านะ อย่า ไอ้โอ้ยังยัง อีบอดี้ข้างๆกูมันเป็นแล้วจอเขาเนี่ย <laughs> จอเขาบนเก้าอี้ไปแล้วเฮ้ยโอ้โหทำได้แค่รอเออตาย โอ้ ไม่ได้เก้าอี้ แล้วเจอกันใหม่เอ้าใครตายไปแก บางคนมันปิดชื่อไว้นะครับ ปูติน ปูติน ปูตินนี่เป็นประธานาธิบดีรัสเซียไม่ใช่เหรออีหน้าหมอยนี่ก็เป็นโต๊ะเนี่ย โถอีหน้าหมอย นะแกรอดมาถึงได้วันนี้ได้อย่างไร โอเค น้องเกรซ น้องเกรซค่ะเป็นอะไรคะ น้องเกรซน้องเกรซเป็นกระเป๋านะฮะ เป็นกระเป๋าอยู่บนเก้าอี้โอ้โห อย่างนี้ก็ได้เหรอ เราก็ยังรอดอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ เบ่งขี้ไม่ออกของเราก็ยังเนียนตรงนี้อยู่ แล้วเราก็ยังเนียนต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงวันสุดท้าย นี่นี่อะไรเนี่ย The Cow ที วี เป็นตู้ อย่านะอย่า อย่านะ อย่า <laughs> อย่าตีกูนะ อย่า อย่า เออนั่นแหละไปโชว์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  อย่า อย่า เออ ชิบหายชิบหายกดผิดเรื่องไปขยับ ไม่จะรู้ปะเนี่ย อย่า เอา เออนั่นแหละ เออนั่นแหละ <laughs> กดผิดเมื่อกี้เกือบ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  ช่องแชทมึงทะเลาะอะไรกันเนี่ยอุ้ยมีปลาระเบิดด้วยโอ้โห โอ้โหมีการปาระเบิดเกิดขึ้น อย่านะ เออเออนั่นแหละมันยืนยืนดูหน้า <laughs> มีนักมวยเลย มันเป็นบัวขาวเหรอ ฮะ โอ้โห เอาเว้ย เอาละครับเหลือสี่สิบห้าวินาทีนะทีนี้ไอ้พวกนี้มันจะอาละวาดแล้วนะครับ ชืบตีตีเจออะไรตีหมดเจออะไรตีหมดตีตี อย่ามาตีกูก็พอ ตีตีตีสล็อตนี่ก็ตีตีตี นะใจเย็นใจเย็นเออนั่นแหละใจเย็นไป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  เหลือสิบห้าวิสุดท้าย เย้ ชนะแง่แง่ เน่ สี่สามสองหนึ่งตีโชว์ความเซียนโชว์ความเซียนตีตี อ่า easy win มีด่านใหม่ปะวะ โธ่ด่านบ้าน ไม่มีปัญหา เป็นอะไรเนี่ย เป็นเครื่องเล่นเกมโอ้ สุดยอด แอม เครื่องเล่นเกม เอ่อ เครื่องเล่นเกมควรอยู่ตรงไหนวะ เครื่องเล่นเกมตัวนี้มีอันหนึ่ง ฮึบอ่า ควรอยู่ไหมตรงนี้ ชึบ ฮึบเออ อย่างงั้น เอาแล้วมัน ทับมันขึ้นขึ้นขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกอ่าอย่างงี้ The best of เครื่องเล่นเกม ฮึบ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยนี่ซ่อนบนนาฬิกาแม่ง <laughs> รวมล่าง ปิ๊บ โอ้โห อย่างงี้ เอ้ยรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ เออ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 ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ นี่โคมไฟ <laughs> โคมไฟ โคมไฟตายห่าไปซะ น้องมีนค่ะ เด็กดอก อีเด็กดอกสองพันสิบเจ็ดเด็กดอกเป็นอะไรลูก เป็นไก่เลยเป็นไก่เป็นไก่ ไก่ตาแตก อีนี่ก็เป็นไก่ <laughs> ไก่อยู่หลังโต๊ะ ตีเป็นไก่เป็นไก่ปักปัก ตายไปดิกรีดลั่น อีนี่มองไม่เห็นอีนี่ตาถั่วค่ะ เออโอเคในห้องนี้ไม่มีอะไรหรอก เออยากุซ่าไทย นี่มันยายกุซ่า หาหา หาดิ หาดิ <laughs> หาดิหาดิ เฮ้ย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 ไม่เจอไม่เจอ เออโอ้โห เอาหากันใหญ่ หากันใหญ่ อันนั้นนั่นนั่นแน่ไม่เจอ ไม่เจอ นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น อะตีตีตี นี่ นี่ นี่อันนั้นมีกระโดดมีกระโดดมีกระโดด อันนั้นมีกระโดดมีกระโดด <laughs> มองไม่เห็นละสิ อืม อืมเออ เฮ้ยเอามองไม่เห็นเอามองไม่เห็นอะตีมั่วตีมั่วโซฟาอันบักเอฟมันอยู่ตรงนี้ได้ยังไง <laughs> มึงรอดมาถึงตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยโซฟาเนี่ย โอ้ยเก่งเก่งเก่ง นะต้องมีความสามารถในการเอาตัวรอดสูงมาก หนังสือก็รอด Rainy Thailand ฝนตกประเทศไทย ฤดูฝน โอ้โหเหลือรอดอยู่แค่สี่คนนะฮะ เหลือเก้าอี้นะครับเก้าอี้เนียนมากเลยบ้านมึงใช้เก้าอี้ไม่เหมือนกันสักตัวเลย <laughs> เก้าอี้ไม่เหมือนกันสักตัวเลยเนี่ยตรงนี้คืออะไรเนี่ยแฟชั่นเหรอ โอเค เฮ้ย เฮ้ย สิบเจ็ดสิบวิสุดท้ายสิบสองสิบเอ็ด สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่เอ้ยโอ้ โฆษณาเด้งเลยโธ่ โธ่ จะรอดอยู่แล้วไอ้นี่ใครเนี่ยโคมฟงโคมไฟมาอะไรมาเต็มเลยโอเคครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับในเกมซ่อนหาเกมนี้นะฮะห่างหายกันไปนานนะครับแต่ว่ายังกลับมาดูแล้วสนุกเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับสำหรับในเกมนี้นะครับก็ถ้าคุณผู้ชมนะครับยังชอบอยู่นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะฮะอันนี้เป็นด่านใหม่หนึ่งด่านนะครับที่แบบเราสุ่มมาไม่เจอนะฮะมันเป็นด่านเครื่องบินนะครับสนามบินกว้างมากๆเลยนะฮะเรียกได้ว่าวิ่งกันแบบตาแหกเลยนะครับ <laughs> คุณผู้ชมดูกว้างมากๆเลยนะฮะนะก็สำหรับในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆนะฮะถ้าอยากให้กำลังใจอย่าลืมกดไลค์ SkizzTV ด้วยนะครับบ๊ายบายจ้า ขอบคุณครับ ถ้าหากคุณผู้ชมชอบผลงานของเราแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนและอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมเข้ามาติดตามกันในเพจ Facebook โดยการกดไลค์ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันขอบคุณจ้า